4ประการที่ทำให้เราควรจะเป็นคนที่จริงจังกับพระเจ้าและสัตย์ซื่อกับพระเจ้า 1เรารักพระเจ้ากลับเพราะพระเจ้ารักเราก่อน พระเจ้าให้ความรักกับเราเป็นของขวัญเราไม่ต้องทำดีเพื่อพระเจ้ารักเราพระเจ้ารักเราอยู่ดี ไม่มีข้อแม้ความรักของพระเจ้าไม่เคยสูญสิ้นไม่เคยจางลง ความรักของพระเจ้าเต็มที่กับเรา 2เพราะเราเลือกอาณาจักรของพระเจ้าอาณาจักรของพระพรและความสว่าง เราไม่ยอมอยู่กับอาณาจักรของความมืดของมารซาตาน 3เพราะเราเตรียมตัวไปสวรรค์ตาของเรามองไปที่สวรรค์เราจะดำเนินชีวิตที่เตรียมไปพบพระเจ้าในสวรรค์ที่จะมีรางวัลและคฤหาสน์ในสวรรค์ 4เมื่อเราทำสิ่งที่ถูกต้อง ร้อนรนกับพระเจ้าพระเจ้ามีพระสัญญาที่จะดูแลเราในโลกใบนี้พระองค์จะดูแลสุขภาพการเงินการเดินทางครอบครัวและพระพรจะไหลลงไปถึงพันชั่วอายุคน ขณะที่เราวิ่งไป เราจะไม่ยอมเลิก ถูกดึงออกไปซ้ายหรือขวาเพราะเราตั้งใจฉันจะชนะ 2เรามีระเบียบวินัย เราจะควบคุมตัวเอง ไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ตื่นนอนตอนเช้าไปโบสถ์มีระเบียบวินัยอ่านพระคัมภีร์อธิษฐาน กลับใจ เชื่อฟังถูกฝึกเอาจริงเอาจังในการเดินกับพระเจ้ามีระเบียบวินัย และประการสุดท้ายเราจะไปถึงเส้นชัยได้โดยเอาตาเรามองไปที่รางวัลและผู้ที่จะประทานรางวัลให้กับเราเมื่อเราเข้าสู่เส้นชัยคือองค์พระเยซูคริสต์ที่วันนั้นเราจะไปพบพระองค์ที่พระบัลลังก์และพระองค์จะยื่นรางวัลและมงกุฎให้กับเราและบอกว่าเจ้าเป็นทาสที่สัตย์ซื่อแสนดี จงเข้ามาและชื่นชมยินดีกับเราเถิด